สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงสุดครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทอมครับ สวัสดีครับผมสุดสุดบรรณภพครับ
ครับผมวิษณุสมัญญาครับ
ครับพบกันในรายการ VIP Sport News สุดสัปดาห์ครับ สนับสนุนรายการโดย ครับอาจารย์ทอม
ครับครับลุงสุดครับผม
นะ วันนี้ก็นำเสนอเรื่องราวของข่าวคราววงข่าวคราววงการกีฬาเช่นเคย
นะฮะวงการฟุตนะวงการกีฬา
เอ อนะ
นะครับผม
ครับผม แล้วก็ยังยังยังเหมือนเดิม
ก็ ครับผม
นะ
ลุงสุดสบายดีนะครับ
สบายดีอยู่ครับโควิดก็ยัง
อันนี้ก็โควิดก็ยังระบาดเหมือนเดิม
รายล้อมอยู่ต้องระวัง
ครับ
นะต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพ
ใช่ครับผม
นะครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงกันไว้
ซึ่ง ใช่ครับ
นะ
ยังเหมือนเดิมนะครับเราก็คงต้องห่างกันนิดนึงห่างกันสักพักแต่ว่า
เออ ใช่ ครับ
เราก็ยังคงต้องมาคุยเรื่องวงการกีฬาให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกครั้งครับ
อืม ใช่นะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับผม
เราก็จะมีในเรื่องของ สโมสรฟุตบอลนะครับที่จะทำการเข้าร่วมการแข่งขัน
อืม ครับ
เอ เอฟ ซี Champions League ถูกไหมฮะ
อ่านะครับคือของไทยเนี่ยก็คือแชมป์ฤดูกาลที่แล้วคือ บี จี เนาะ
บีจี ปทุม
นะครับบางกอกกลาสเนาะ
นะครับ ครับผม
เออ
ก็จะมีการแข่งขันในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็น
ครับ ครับ ครับ
เจ้าภาพ ในการแข่งขันในครั้งนี้
ใช่คือคือฟุตบอล แชมเปี้ยนลีกเนี่ย
ครับ
ก็เลียนแบบรูปลักษณะคล้ายๆกับแชมเปี้ยนลีกของยุโรปเขา
ยุโรป
นะครับคือเอาแชมป์ของแต่ละทีมแล้วก็ทีมอันดับรอง
ครับ
ทีมอันดับรองจะต้องไปแข่งเพลย์ออฟกันก่อน
ใช่ครับ
นะครับแล้วทีนี้เนี่ย ทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็จะมีการตรวจสนาม
ครับ อ๋อก็คือ
นะครับก่อนแข่ง
จะต้องตรวจสอบความพร้อมนะครับของ
ใช่
สนามในเรื่องของการความพร้อมของสนามในเรื่องของการ ที่พักของนักกีฬาว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ใช่ คือสนามเนี่ยที่จะใช้แข่งฟุตบอล
นะครับ
เอ เอฟ ซี ไม่ลีกเนี่ยต้องผ่านมาตรฐาน
ครับ
นะครับในการตรวจของ เอ เอฟ ซี ก่อนเขาถึงจะให้แข่งขันได้นะครับ
อ๋อ โอเค
ทีนี้เนี่ยทางตัวแทนคือ บี จี เนี่ย
ครับ
ก็วางไว้สองสนาม
อ๋อก็
คือสนามแรกแน่นอนสนามของเขาเองอันนี้ไม่ต้องไปเช่าเขา
ครับ
นะครับคือสนามที่ปทุมธานีสเตเดียม
อ๋ออันนี้ก็คือการวางแผนนะครับของ
ครับ ใช่
บี จี เองว่า
ใช่
ป้องกันเผื่อทาง
ครับ
เอ เอฟ ซี เนี่ยมาตรวจแล้วเกิดสนามของตัวเองไม่สามารถใช้งานได้ก็ยังมีแผนสำรอง
ครับ ก็ยังเผื่อสองสนามที่ บี จี นี่มีการปรับปรุง
มีการปรับปรุง
ปรับปรุงให้ให้ครบทั้งเรื่องราวของไฟ
ครับ
เพิ่มพลังเพิ่มไฟขึ้นไปอีกให้ตามมาตรฐานคือ
อ๋อ
สองพัน ลัก
ครับ
นี่ตามมาตรฐาน เอ เอฟ ซี เลย
อ๋อครับผม
ไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงส่วนของที่นั่งหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืมครับ
ให้ให้ได้มาตรฐาน ตาม
ตามที่ เอเอฟ
อาตามกำหนดของ
ซี กำหนด่
เอ เอฟ ซี
อ๋อครับผม
ส่วนกรณีที่สมมุติเลย
ทำไม ทำไมถึง
สมมุติว่า
ต้องไปเช่าเพิ่มล่ะครับลุงสุดทีนี้
อ่าเนี่ยสมมุติว่าเกิดเข้ามาตรวจแล้ว อ่า ยังติดอยู่ต้องปรับปรุง
ครับ
แล้วเกิดมันไม่ทันการแข่งขันล่ะ
อ่า
ก็ต้องมีการเผื่อสนามอีกสนามหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผม
ครั้นจะไปเช่าสนามอย่างราชมังคลาก็โหใหญ่เกิน
ก็ใหญ่เกินไปนะครับ <laughs> ที่ที่สำคัญก็
<laughs> ครับ
ยังไม่อนุญาตให้คนเข้าชม
เออ ใช่
นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาสนามที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงปทุมก็คือสนามที่ธรรมศาสตร์
อ๋อสนามธรรมศาสตร์ซึ่งสนามธรรมศาสตร์เนี่ยได้รับการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติมาแล้วอย่างเช่น
อ่า ครับ ใช่
การแข่งขัน
นะ
ยู ยี่สิบสาม ในล่าสุดที่ไทยก็ได้สามารถเนี่ยเข้ารอบลึกๆโอ้โหตอนตอนที่แข่งยู
ครับ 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 ครับ
ยี่สิบสาม เนี่ยผมเชียร์สุดใจเลย
อืม อ่า
นะครับผม
ครับก็คือสนามนี้ได้มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าหนึ่งต้องไปติดต่อประสานเรื่องของการเช่าสนามให้ตรงตามวันเวลาสองปรับปรุง
อืม
อุปกรณ์ต่างๆให้มันครบให้มันได้มาตรฐานระบบไฟไม่ต้องห่วงเพราะว่าไฟสนาม
บางส่วน ครับ
ที่มาธรรมศาสตร์นั้นมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ที่นั่ง อาจต้องมีการปรับปรุงเรื่องของที่นั่งนิดนึง นะให้ให้ให้ดูสวยงาม
อ๋อ ครับผม
แค่นั้นเองก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสองสนามนี้แหละจะเป็นสนามหลัก
ของ บี จีปทุม
ของบี จี ที่เตรียมไว้
อ่า
ส่วนสนามไทยลีกที่เตะไทยลีกก็ บี จี ก็แข่งที่สนามบ้านเขาอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าไทยลีกนี่มาตรฐานอาจจะ
ครับ
อาจจะไม่ถึงระดับ เอ เอฟ ซี นะ
ครับผม
นะครับโดย
แล้ว
ทาง ทีม บี จี นี่นะครับอยู่ในกลุ่ม F นะ เอ เอฟ ซี ลีกเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกลุ่มกับทีมอุนซันฮุนได
ครับ อืม
นะของเกาหลีใต้ เวียดเทล
ครับ โอ้เวียดเทลในเวียดนาม
นี่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกว่าทีมอะไรนะใช่ไหมเวียดเทลคือทีมจาก
เวียดนามครับ
น่านเห็นไหม
อ่าเวียดเทลซึ่งเป็นเป็นเป็นแชมป์ของฤดูกาลที่แล้วของอ่าวีลีกเขานะครับก็
ครับผม อ่า
ก็ถือว่าเป็นเป็นทีมชั้นนำของเวียดนามนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ทีมไปทีมหนึ่งระหว่างสามทีมนี้นะครับเซี่ยงไฮ้
ครับ
จากจีนบริสเบนโรอาแล้วก็ทีมจาก
อ่า
คาซาจากฟิลิปปินส์แต่คิดว่าน่าจะไม่ไม่จีนก็ออสเตรเลียแหละ
ครับผม ครับ
ฟิลิปปินส์คงไม่น่าผ่าน
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าสามทีมนี้ต้องไปเตะเพลย์ออฟกัน
โปรแกรมเป็นไงบ้างครับลุงสุด
โปรแกรมนะครับเริ่มแข่งนัดแรกยี่สิบสองมิถุนายน นี้พบกับทีมเพลย์ออฟนะนี่คือ
อืมครับ
บี จีก่อนนะ
อืมครับผมครับ
นะครับแล้วก็ยี่สิบห้ามิถุนายนพบอุลซานฮุนได
อ๋อ
นะครับวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนพบกับเวียดเทล
ครับ
แล้วครับแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมพบกับเวียดเทลเนี่ยไปเยือนไปเยือนเวียดเทลคือสามสามนัดแรกนี่เล่นในบ้าน
ไปไปเยือนเวียดเทล อยู่ที่ไทย อ๋อเล่นที่บ้านเรา
ต่อไปก็ไปเยือนใช่แล้วก็วันวันที่สี่ก็ไปเยือนทีมจากเพลย์ออฟ
นะครับ อ๋อ
แล้ววันที่เจ็ดกันยายนกรกฎาคมขออภัยไปเยือนอุลซานฮุนได
โอ้ก็ถือว่าแต่ละทีมนี่ก็เป็นระดับพระกาฬทั้งนั้นเลยเนาะ
นะครับ ครับ ใช่
อย่างเช่นโอ้ฮุนซานฮุนไดนี่ก็ถือว่าเป็นทีมยอดทีมจากประเทศเกาหลี
โอ้เกา ใช่เกาหลีนี่ก็ถือขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของฟุตบอลอยู่แล้ว
นะครับเขาในระดับ มีนักเตะที่ นอกเหนือจากตัวนักเตะของเกาหลีแล้วยังมีตัวต่างชาติ
ครับ โหที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม
แต่แต่ แต่ บี จี ก็ไม่ธรรมดา
บี จี ของเราเองตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่
อ่า ครับ
เป็น top top เนาะ top top ระดับเอเชียนะครับก็
ใช่ ใช่
ก็หวังว่า
อืม
ทีมจากประเทศไทยนะครับจะสร้างผลงานให้กับ
ครับ
ประเทศไทย
ครับ
นะได้ดีนะครับก็หวังว่า
ใช่
อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับส่งแรงส่งใจนะครับไปเชียร์
ครับ อืม
ทีมจากประเทศไทยนะครับให้ได้รับชัยชนะครับผม
ใช่ นะครับอันนี้เราต้องติดตามผลงานนะครับรวมถึงไทยลีกที่เดี๋ยวก็จะเปิดฤดูกาลแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่ายังไงเสียนะครับมันก็ไปดูฟุตบอลในสนามยังไม่ได้
ครับผม
ต้องรอลุ้นเรื่องโควิดด้วยเช่นกันเนาะ
ก็ยังต้องรอลุ้นเหมือนเดิมว่าเราจะ
เออ
ได้ชม
ครับ
ได้รับชมเมื่อไหร่กันนะครับจริงๆแล้วก็แฟนๆกีฬาก็อาจจะยังอึดอัดใจว่าโอ้โห
ครับ อืม อืม
เราเนี่ยอยากจะเข้าไปชมเกมที่มันมีความตื่นเต้นมีความระทึกใจ
ครับ อืม
นะครับก็หวังว่าคงอีกไม่นานนะครับเราจะได้กลับไปชมกันนะครับ
ครับ ครับแต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการชมกีฬาเนี่ย
ครับ
ในปีนี้นะ
ครับลุงสุด
สองสองศูนย์สองหนึ่งนี่นะคุณทอม มันจะมีกีฬาใหญ่ๆที่แข่งกันนะก็คือ อ่าโอลิมปิกใช่ไหม
อ่ะฮะ
ญี่ปุ่นเขาก็
ครับ
ยืนยันอยู่แล้วแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหานิดนึง
ครับ
นะครับส่วนกีฬามหกรรมกีฬาในอาเซียนก็มี
โอ้ในอาเซียนของเราก็คือกีฬาซีเกม
ใช่ ซีเกม
อ๋อครับผมซีเกม
นะซีเกมเนี่ยครั้งที่สามสิบเอ็ดแล้วนะ
สามสิบเอ็ดแล้ว
คราวนี้เนี่ยเวียดนาม
โอ้เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพซึ่งในสองครั้งล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นอ่าฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับกับมาเลเซียที่เพิ่งจัดมาล่าสุดซึ่ง
เขาเป็นเจ้าภาพ ครับ ครับ ใช่ฟิลิปปินส์กับมาเลเซีย ครับ
อ่าผลงานของอ่าทีมชาติไทยก็ถือว่าทำผลงานได้ดี
ครับอืมใช่แต่ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงซีเกมที่เวียดนามเนี่ยที่มีการขยับขยับนิดนึงนะครับในเรื่องของกีฬาเทนนิสนะ
นะครับ เนาะ เป็นยังไงบ้างครับลุงสุด อ๋อแล้วสองครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือ
นะกีฬาเทนนิส ครับ
ไม่มีการจัดการแข่งขันใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีการจัดการแข่งขันไม่ครบนะครับ
อ๋อไม่ครบ
ที่ผ่านมานะครับส่วนการแข่งขันครั้งที่สามสิบเอ็ดนี้ก็เขาเตรียมจัดครบทุกประเภทเลย
อ๋อครับผม โอเคนะครับ
ครบทุกประเภทเลยก็คือ อ่าทั้งชาย ชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่
ครับ
ทีมหญิงและคู่ผสม
อืมทำ
เออทีมหญิงทีมชายคู่ผสม
ก็คือเพิ่มเพิ่มอ่าโปรแกรมเพิ่มรายการ
อ่า เอาให้ครบเอาให้ครบ
ให้ครบ
ให้ครบ
ซึ่งไทยเองก็
ครับ
มี ความหวังในเรื่องของทีมใช่ไหมครับของการแข่งประเภททีมที่เคยได้เหรียญ
ใช่ ครับ ครับ
นะครับก็
อืม
ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ทาง นายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสสมาคม
ครับ
นะครับก็คือคุณสุชัย พรชัยศักดิ์อุดมเนี่ย
ครับผม
ก็พูดถึงการเตรียมทีม
อ๋อครับ
ช่วงนี้เนี่ยนักกีฬา ก็อย่างว่าแหละช่วงโควิดนะการเตรียมทีมต้องมีการนักกีฬาทุกคนเนี่ยที่เข้าเนี่ย
ช่วงโควิด ต้องระมัดระวัง
ได้รับการฉีดวัคซีน
อ๋อได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อย
ใช่ก็คือจำกัดหมดแล้วโค้ชก็ฉีดวัคซีน
นะเพื่อป้องกัน ครับ
อย่างเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับอย่างดนัยอุดมโชคนี่ก็เป็นหนึ่งในในคณะกรรมการคัดตัวนักกีฬานะ
อืมครับผม
ก็ฉีดวัคซีน
อืมครับ
นะแล้วก็คือเพื่อให้เกิดความปลอดภัย
ครับ
นะอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามผลงานของลอนเทนนิสสมาคมกันต่อไปนะ
ครับก็
ว่า
ส่งแรงใจส่งกำลังใจให้กับ
อืม ใช่ ครับ
นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่
ครับ
ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ใช่ ครับ
นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแรงใจจากท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่นักกีฬาต้องการนะครับ
ครับ ก็ส่งกำลังใจให้ให้ผ่านพ้นโควิดกันด้วยทุกคน
ใช่เพราะว่าตอนนี้
ทั้งคนไทยด้วยนะ
นอกจากจะไปสู้กับการแข่งขันกีฬาแล้วก็ต้องสู้กับเชื้อโรคโควิด
ครับ สู้กับโควิดด้วยนะครับก็ได้ข่าวว่าเวียดนามเขาก็มีการ
ครับผม
คุมเข้มเหมือนกัน
ครับ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงต่อไปครับ
เนาะ ครับผม
จี พี เอส ดีๆ รถอยู่ไหนรู้ได้ตลอดเวลา รู้ตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนโทรศัพท์มือถือ มีการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ดูรายงานการเดินทางย้อนหลังได้ เก้าสิบ วัน ติดต่อได้ที่ ไทย จี พี เอส ดี ดี ดอท คอม
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ครับอาจารย์ทอมครับ
ครับ ครับผมลุงสุดครับ
อ่านะครับผมก็กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับของ VIP Sport News สุดสัปดาห์นะครับ
ครับ ครับผม
นะซึ่งเราก็นำเรื่องราวของข่าวคราววงการกีฬา
ครับ
มาฝากกันเหมือนเช่นเคย
ครับแล้วในช่วงที่สอง
นี่ช่วงที่สองแล้ว อ่า
ช่วงที่สองเราจะมาพูดถึง
ครับ เอาเรื่องของต่างประเทศมั่ง
ความคืบหน้าเนาะความคืบหน้าของโอลิมปิกที่หลายๆอ่าตั้งแต่เทปที่ผ่านมานะครับ
เออ โอลิมปิก ครับตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเราก็พูดไปแล้วว่าโอลิมปิกตอนแรกจะแข่งได้หรือแข่งไม่ได้อยู่ที่เจ้าภาพจะยืนยันไหมนะครับสรุปเจ้าภาพก็ยืนยันว่าแข่งแน่นอนแต่ปัญหาครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
คือเจ้าภาพขาดทุนแน่นอนครับ
โอ้เพราะว่า
เพราะว่า
การจัดการแข่งขันต้องมีการเตรียมนะครับแล้วก็มีการจองนะการจองโรงแรมจองตั๋ว
ต้อง ครับ อ่ะ ตั๋วเข้าชมเนี่ย
เข้าชม
ล่วงหน้าเนี่ยนะ
ครับ
มันจะต้องมีการจองกัน
จองล่วงหน้าเป็นปีๆเลย
เออต้องจองล่วงหน้าคือมันโปรแกรมเนี่ยแข่งในปีสองพันยี่สิบ
ครับ ครับผม
ปีที่แล้วเลื่อนมา
แต่ว่าถูกเลื่อนออกไปเป็นปีนี้
อ่า เลื่อนมาปีนี้เพราะโควิดตอนแรกก็จะเลื่อนอีกหรือเปล่าหรือว่าจะยกเลิกไปเลย
ครับ
ทางเจ้าภาพก็บอกแข่งก็แข่งอ่ะ
ยังไงก็
อ่า
ฉันจะสู้ฉันจะ
ใช่
ฝืนจัดนะครับแต่
ถูกต้อง
การจัดในครั้งนี้ก็ทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องของ การ
เงิน
รายได้การเงินที่ที่รับมา
อ่าเพราะว่าผู้ผู้ที่จองมาเนี่ยนะ
ผู้ที่จองมาแล้ว
จองบัตรเข้าชมการแข่งขันนี่มันต้องจองล่วงหน้า
ครับผม
พอจองมาแล้วเขาจ่ายเงินมาแล้วไง
จ่ายเงินไปแล้วแต่ไม่ได้ชม
จ่ายเงินมาแล้วอ้าวก็พอประกาศว่าจัดการแข่งขันได้แต่ไม่ให้คน
อ่าไม่ให้คนเข้าชม
ต่างชาติเข้ามา
ครับ
ห้ามเข้า
แล้วทีนี้ทำไงครับ
อ้าวก็ต้องคืนตังค์อ่ะ
ต้องคืนเงินเข้าไป
โอ้โหนะปรากฏว่า
นะผลกระทบ เป็นไงฮะ
คืนแสนห้าหมื่นล้านเยน
โอ้โหตีเป็นเงินไทยก็
เท่าไหร่เนี่ย
เยอะเหมือนกันนะฮะสี่หมื่นสามพันล้านบาท
สี่หมื่นกว่าล้าน ต้องคืนอ่ะ
โอ้ต้องคืนสี่หมื่นสามพันล้านบาท
นะครับ โอ้ขาดทุนยับเลย
ขาดทุนยับเลย
<laughs> นะ
นะครับแต่ก็ก็ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับก็เป็นมหกรรมที่คนทั่วโลกจับตามองนะครับแล้วก็เป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน
เออ ครับผม ใช่ ครับผม มวลมนุษยชาตินะเออนะครับคือใครก็อยากใครก็อยากไปแข่งใครก็อยากจะไปชม
ในโลกก็ว่าได้นะครับ เป็น มวลมนุษยชาตินั่นเอง ใช่ครับ
นะครับตอนนี้ก็ไปชมก็คงไปชมไม่ได้แล้วต่างชาติ
ใช่ครับต่างชาติก็ได้แค่ดู
นะครับ แล้วหลายคนก็อ้าวสงสัยอ้าวทำไมอ่ะ
ดูถ่ายทอดอย่างเดียว
ครับก็คือว่าในส่วนของนักกีฬา
ครับ
นะที่จะต้องไปแข่งขันนี่เขาจะต้องทำยังไงอ่ะเพราะนักกีฬาต่างชาติในเมื่อ
มาตรการน่าจะต้องเข้มงวดนะเข้มงวดเหมือนเดิม
ต้องเข้ม คือคนต่างชาติแฟนกีฬาเข้าไปไม่ได้ไปชมไม่ได้เข้าประเทศญี่ปุ่นยังไม่ได้นะครับนักแฟนกีฬาที่ชมก็คือเฉพาะในประเทศแล้วก็ต้องคืนค่าตั๋วไปแสนห้าหมื่นล้านเยน
ครับ อืมครับผม ครับ โอ้แสนห้า โอ้สี่หมื่นสามพันละ
โอ้สี่หมื่นสามพันล้านบาท
โอ้ย
นะนะ
หากี่ชาติครับเรา
เยอะมากเลยอ่ะแล้วทีนี้เนี่ย
<laughs> ครับผม
นักกีฬาที่จะไปแข่งเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวตาม เขาเรียกว่า playbook คือกำหนดเขาจะมีหนังสือมาให้เลยว่าหนึ่ง
ระเบียบ อ๋อ playbook
อ่ะคุณเข้ามา
ก็คือคู่มือนักกีฬาคู่มือนักกีฬาที่จะต้องทำ
คุณจะต้องแจ้งนะ ว่าสิบ สิบสี่วันเนี่ยคุณจะไปไหนบ้าง
ครับที่สำคัญนี้
แต่
สามารถออกไปกินข้าวนอกบ้านได้ไหม
ห้ามหนึ่งห้ามไปกินข้าวข้างนอก
อยู่ได้แค่เพียงโรงแรมกับสนามแข่งเท่านั้น
ถูกต้อง
โอ้โห
สองห้ามไปเที่ยวที่ไหน
ครับ
นะ ให้อยู่แต่ จำกัดอ่ะอยู่สิบสี่วันเนี่ยคืออ้าวแล้วต้องแจ้งทำไมไม่ต้องแจ้งหรอกคุณไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ก็ไม่ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วก็อยู่แต่โรงแรมกับสนามอ่ะ
ครับแล้วต้องไปแข่งขัน
จะให้ผมแจ้งครับผม
สนามซ้อมจะต้องมีการระบุเวลา
ครับ
คือคือโอลิมปิกเนี่ยเป็นมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีนักกีฬาไปเยอะก่อนการซ้อมสนามเนี่ยนะครับคุณตอมต้องเข้าใจว่าสมมติสหรัฐอเมริกาเขาจองไว้แล้วเวลานี้ชาติอื่นก็ไปแข่งไปซ้อมไม่ได้
ไม่ได้
ไทยจะไปซ้อมก็ต้องแจ้งเขาก่อนว่า
ต้องแจ้งล่วงหน้า
ตามโปรแกรมต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยนะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการป้องกันเพราะว่าตอนนี้
เออ ครับ ครับ ใช่
โควิดก็
ครับ
ยังคงมีการแพร่ระบาดยังคงมีการ
อืม
กระจายอยู่และที่สำคัญคือมันมีสายพันธุ์ใหม่ซึ่งญี่ปุ่นก็มีความกังวลสำหรับชาติ
ใช่ ใช่ อืม
ที่จะมาจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิดสายพันธุ์ใหม่
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องวางมาตรการค่อนข้างเข้มงวด
่ อืม ครับ
มากๆในเรื่องของคนเข้าประเทศ
ใช
จึง่ทำให้โอ้โหดูยุ่งยากไปหมดเลยนะครับยุ่งยากไปหมดเลย
ใช่คือว่า จะต้องมีนักกีฬาจะต้องกำหนดว่าต้องฉีดวัคซีนตัวไหนบ้างยังไง
ครับ
ต้องฉีดกี่ครั้ง
ครับ
ต้องผ่านการคัดกรองต้องผ่านการโอ้โหเยอะแยะ
โอ้ก็เอาเป็นว่ายังไงยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประเทศ
มากมาย อืม ครับ ครับ
ญี่ปุ่นในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะว่าเราก็รอมหกรรมนี้มา
เออ เพราะ
จะปีหนึ่งแล้ว
พอญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นก็จริงๆก็สงสารนะขาดทุน
นะครับก็จะปีนึง จริงๆก็สงสารแต่ว่าเราก็อยากจะดูเนาะคน
อืม เออ
เราก็อยากจะไปเชียร์คนไทยในโอลิมปิกยิ่ง
แต่แล้วก็ต้องรอดูทีวีแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมี
สำหรับวันนี้เป็นไงครับลุงสุดเรา
นี่ก็มีเรื่องราวของยอดมวยสยามเหมือนเดิม
มีเรื่องอะไรต่อ อ๋อ
นะนำมาฝากกันครับอาจารย์ทอม
ครับผมก็ผมก็ได้ไปค้นนะครับยอดมวยสยามที่จะเป็นตำนานมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็จะพูดถึงประวัติความเป็นมาของยอดมวยนั้นๆนะครับสำหรับวันนี้
นะ ครับ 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 ครับ
ผมก็จะพาไปชม ประวัติของโผนกิ่งเพชร
โอ
นะก็จะเป็นยอดมวยในอดีตแชมป์โลก
้นะแชมป์โลกนะแชมป์โลกชาวไทยนะครับ
นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเราไปพบกับ
ครับ
ยอดอาตำนานยอดมวยสยามครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตำนานยอดมวยสยาม จะพาท่านผู้ชมไปพบกับ โผนกิ่งเพชร แชมป์โลกชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ โผนกิ่งเพชรหรือชื่อจริงว่ามานะศรีดอกบัว โผนเป็นคนรักกีฬา ชอบเล่นกีฬาทุกประเภท แต่จะให้ชอบมากที่สุดคือ กีฬามวยสากล ซึ่งสมัยนั้นเรียกว่ามวยฝรั่ง ถึงขนาดเคยบอกกับเพื่อนๆว่า เขาจะกลายเป็นแชมป์โลกคนแรกของไทยให้ได้ โผนเป็นชาวประจวบคีรีขันธ์ เริ่มหัดชกมวยสากลอย่างจริงจังเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยนายสง่าศรีดอกบัว ซึ่งเป็นพี่ชายคนโต นำโผนมาฝากไว้กับนายห้างทองทศ อินทรทัศน์ ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายมวยกิ่งเพชร และเป็นผู้ที่ตั้งชื่อโผน ตามชื่อพันตรีโผน อินทรทัศน์ น้องชายที่เคยเป็นอดีตเสรีไทย สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โผนได้ครูมวยฝีมือดีอย่างนิยมทองชิด เป็นผู้ฝึกสอน และหลังจากนั้นโผนขึ้นชกมวยอาชีพชิงแชมป์ประเทศไทย รุ่นฟลายเวท กับนกนิดทอสอ ซึ่งโผนนั้นเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สอง ต่อมาแพ้คะแนนสุวรรณนภาพลในการชกครั้งที่สาม ก่อนจะทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนก้าวมาสู่ตำแหน่งแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนิน อย่างไรก็ตามในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม โผนเอาชนะนักชกมวยฟิลิปปินส์ จนได้เข้าสู่การชิงแชมป์โลกครั้งแรก การชิงแชมป์โลกครั้งแรกเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสาม เป็นการชกที่สำคัญที่สุดในชีวิตของโผน เพราะเป็นการชกต่อหน้าพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ซึ่งทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการแข่งขันในครั้งนั้นด้วย โผนขึ้นชกกับปาสกวนเปเรส แชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ชาวอาร์เจนตินา ที่เวทีมวยลุมพินี และโผนเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ ทำให้ก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์โลกชาวไทยคนแรก ท่ามกลางการเฉลิมฉลองกันทั้งประเทศ ในวันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งเป็นวันที่โผนขึ้นชก ยังถูกกำหนดให้เป็นวันนักกีฬาไทย โผนเองไม่ใช่นักมวยหมัดหนัก แต่เป็นยอดมวยที่มีฝีมือในการออกหมัดแย็บอย่างรวดเร็ว และหาจังหวะการชกอย่างฉาบฉวยได้ดี ที่สำคัญมีปฏิภาณไหวพริบในการชกเป็นอย่างมาก หลังจากได้แชมป์โผนเองได้ป้องกันแชมป์กับปาสกวนเปเรสอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้โผนเป็นฝ่ายชนะน็อกยอดมวยชาวเจนตินา ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ย้ำแค้นไปอีกครั้ง และต่อมาโผนได้ขึ้นป้องกันแชมป์อีกสามครั้ง กับนักมวยชาวญี่ปุ่น ก่อนที่จะเสียแชมป์ให้กับไฟติ้ง ฮาราดะ ซึ่งครั้งนั้นโผนแพ้น็อกในยกที่สิบเอ็ด และสามารถกลับมาทวงคืนแชมป์ในปีถัดมาได้สำเร็จ ก่อนที่จะเสียแชมป์ให้กับฮิโรยุกิ เอบิฮาระ และทวงคืนกลับมาได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นชื่อเสียงของโผนเริ่มตกต่ำลง การชกมวยของโผนไม่เป็นที่ราบรื่นเนื่องจากปัญหาส่วนตัว และปัญหาด้านสุขภาพ จึงทำให้ผลการชกมวยก็ตกต่ำลงเรื่อยๆ จนเสียแชมป์ให้กับซันวาโตเร่ บูรูนี ที่อิตาลี และจากนั้น โผนไม่มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกอีกเลย กลับมาชกแต่อันดับก็แพ้คะแนน เบบี โรโรนาชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งนั่นเป็นการชกครั้งสุดท้าย หลังจากที่โผนได้แขวนนวมลง ทรัพย์สินเงินทองเมื่อครั้งที่ได้จากการชกมวย เขาได้เอาไปลงทุนทำกิจการต่างๆ แต่ขาดประสบการณ์ทางด้านการลงทุน จึงทำให้เขาขาดทุนและสูญเสียทรัพย์สิน ประกอบกับมีโรคประจำตัวเรื้อรัง จึงทำให้ผลนั้น ได้เสียชีวิตลง ด้วยวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ครับอาจารย์ทอมนี่แหละครับนี่คือเรื่องราวของโผนกิ่งเพชรนี่ต้องขอบคุณอาจารย์ทอมเลยนะ
ครับผมลุงสุด ครับ ครับ
ที่ไปค้นคว้าไปหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับได้ติดตามกัน
ก็ยินดียินดีที่จะนำความรู้นะครับนำ
นะครับ ครับ อืม
ประวัติความเป็นมาของ ยอดมวยในอดีตมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟังกันว่าความเป็นมาหรือประวัติความเป็นมาของแต่ละยอดมวยเนี่ย
ครับ อืม
มีความเป็นมาอย่างไร
คือบางเรื่องเนี่ยบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ที่คนรุ่นใหม่ก็คาดไม่ถึง
ครับ ครับ
นะครับว่าเอ้ยจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ่ากับกับนักนักมวยระดับแชมป์โลก
นักมวยนักกีฬาใช่ฮะ
ระดับสากลแบบนี้ต้องแบบนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆในเรื่องของวงการมวยเนี่ยนะครับอ่าเวลาที่ขึ้นชกอย่างมวยไทยอาจารย์ทอม
ครับ ใช่ครับ
เขาต้องมีการสวมอะไรนะ คาด
อ่ามงคลครับ
เออมงคลก่อนจะถอดมงคลเนี่ย
อ่ามงคล
ต้องมีการมาสวดมนต์ถอนถอดก่อนนะ
ใช่ครับก็จะมีคาถาบูชาครูนะครับอ่าต้องทุกครั้งมงคลก็เปรียบเสมือนครูที่อยู่บนหัวก็
เออ ใช่ ใช่แล้วก็นักมวยไทยแต่ละคนก่อนจะชกเนี่ยสังเกตดูนะ
ครับ
ก็จะต้องมีเป่ากระหม่อมทุกคนเลยอะนะ
ครับผม
จะเป็นบางคนก็หัวหน้าค่ายก็มีวิชาด้วยเลย
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ เอ่อเรียกว่ารำลึกถึง
ก็รำลึกถึงคุณครูครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
ครูบาอาจารย์ นะ ครับผม
นะครับ
นะนี่ก็เรื่องราวแต่มวยสากลเนี่ยบางคนบอกเอ้าต้องใส่มงคลไม่ได้ใส่ครับแต่ว่าก่อนชก
ชกก็เป่าเหมือนกันครับปกติแล้ว
เขาต้องมีไหว้ อ่า
ชกมวยสากลคนคนไทยนะครับโดยเฉพาะเป็นเป็นเป็นชาติที่เชื่อในเรื่องของอ่าสิ่งเหล่านี้นะครับเชื่อ
ครับ อยู่มุมไหนเราก็ไหว้มุมนั้น
ใช่ครับก็คือเชื่อในเรื่องของคุณครูครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นการที่เราถูกเป่าหัวก่อนขึ้นชกการที่ประสิทธิ์ประสาทตัวการที่ประสิทธิ์ประสาทก่อนที่จะขึ้นชกก็คือการนึกถึงคุณครูนั่นเองเพราะฉะนั้นคนไทยเป็นคนที่รำลึกถึงคุณครูนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิต
เออ ใช่ ครับ อ้าว ครับ ครับ อืมนะ ใช่นะ
ทำให้เราเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับ
ครับแล้วก็นักมวยไทยก็ขึ้นชกทุกครั้งก็ก็มีไหว้ทุกมุมนะอาจารย์ทอม
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คือเรื่องราวที่ผ่านมาแม้จะเป็นมวยแชมป์สากลก็ตามนะก็ต้องไหว้ทุกครั้งแหละ
ครับ ครับ
นะเอาละครับใน ช่วงนี้ ก็เวลาหมดพอดี
ครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอีกทีในครั้งต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
จี พี เอส ดีๆ รถอยู่ไหนรู้ได้ตลอดเวลา รู้ตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนโทรศัพท์มือถือ มีการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ดูรายงานการเดินทางย้อนหลังได้ เก้าสิบ วัน ติดต่อได้ที่ ไทย จี พี เอส ดี ดี ดอท คอม